สวัสดีครับ พบกับผมนัทนะครับ โดยปกตินะครับ หลังจากที่ผมโพสต์คลิปรีวิวการใช้งานสมาร์ทวอชไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นก่อนหน้านั้นที่ผมใช้ Garmin นะครับ รุ่นปัจจุบันที่ผมใช้ก็เป็น Galaxy Watch สี่ นะครับ มักมีผู้ชมทางบ้านหลาย ๆ ท่านนะครับ ถามมาเกี่ยวกับการวัด SPO2 นะครับ หรือ Pulse OX ที่แปลเป็นภาษาไทยคือวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในกระแสเลือดนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถามมาว่าวัดแล้วค่าที่วัดได้เที่ยงตรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ จะเชื่อถือได้หรือไม่ หากถามผมนะครับ ผมคิดว่าการวัด SPO2 โดยใช้ Smart Watch เนี่ยก็แค่ให้รู้ค่าโดยคร่าวๆแค่นั้นเองนะครับ จะเชื่อถือได้ไหมหรือว่าเที่ยงตรงไหมเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าคงต้องไปเปรียบเทียบกับชนิดที่ใช้หนีบที่ปลายนิ้ว แล้วก็เป็น medical grade นะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Buehler นะครับ เป็น medical grade คือเป็นเกรดที่ใช้ทางการแพทย์นะครับ ก็จะมีความเที่ยงตรงสูง แล้วก็ใช้อ้างอิงทางการแพทย์ได้นะครับ ผมก็จะทดลองนะครับ โดยการวัด Pulse OX นะครับ โดยการสวม Galaxy Watch สี่ ไว้บนข้อมือ แล้วก็ตัวนี้ก็จะหนีบบนปลายนิ้ว ผมจะวัดทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันว่าผลจากการวัดทั้งหมด สิบ ครั้งเนี่ยนะครับ ค่าที่วัดได้จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูพร้อมๆกันจากการวัดเปรียบเทียบกัน สิบ ครั้งระหว่าง Galaxy Watch สี่ กับ Buehler ซึ่งเป็น Medical Grade นะครับ จะเห็นว่าค่าที่วัดได้โดย Buehler เนี่ยมีค่าเปอร์เซ็นต์ SPO2 เฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ Galaxy Watch สี่ เนี่ยจะมีค่าวิ่งอยู่ระหว่าง เก้าสิบสองถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเห็นว่าค่าที่วัดได้โดย Buehler เนี่ยมีความเที่ยงตรงที่มากกว่า Galaxy Watch สี่ นะครับ ส่วนตารางข้อมูลตรงนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นจากการทดลองของผมเองนะครับ ไม่สามารถจะเอาไปใช้อ้างอิงเพื่อประโยชน์ในทางการค้านะครับทำเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่าง Galaxy Watch สี่ กับ Buehler แค่นั้นเองนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว หากมีคอมเมนต์หรือมีคำถามสามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายฝาก Subscribe ฝากแชร์ Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ